คุณณัฐพงศ์ถามว่ามาทำไม
อืม
มาทำไมเพราะว่าอุตสาหกรรมที่จะต้องแข่งกันในอนาคตก็คืออุตสาหกรรมเทคโนโลยี
ครับ
ค่ะ
ไอ้แร่หายากเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบสำคัญ
อา
ในรถยนต์ไฟฟ้า EV แบตเตอรี่
ครับ
EV ชิปเซมิคอนดักเตอร์
อาๆ
นะครับเครื่องมือทางการแพทย์ MRI แสงเลเซอร์จอภาพแม้กระทั่งขีปนาวุธหรือจรวดที่สู้รบมัน
อา อา ครับ
ทำทั้งหมดเพราะฉะนั้น sector นี้
ค่ะ
ใหญ่มหาศาล
อื
อืม
มๆๆๆ
ใครสามารถทำสินค้าอุตสาหกรรมพวกนี้ ครองโลก
อืม
ค่ะ
นะครับมันเลยกลายเป็นประเด็นสงครามแร่หายากระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเหมือนที่คุณนุ่นบอกว่าอะไรนะจีนมีเยอะ
จีนกับสหรัฐอเมริกา ครับ
ครับ
อืม
อืมแล้วถ้าพอมันเป็นภาพเนี้ยว่าเอาละสหรัฐเห็นความสำคัญว่ามันมี
ครับ
แล้วก็หลายประเทศในเอเชียเนี่ยมีเพราะฉะนั้นก็เซ็นก่อนอะ อาจจะคือเซ็นมาก็เห็น MOU ที่ออกมาเขาบอกว่าเป็นการศึกษาแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีไม่ได้ให้ไปทำนะว่า จะไปตั้งโรงงานไปแปรรูปไปสกัดไม่ได้ให้ทำอย่างนั้น
มันจริงๆมันก็ใน MOU มันก็ครบนะ
อืม
ตั้งแต่สำรวจตั้งแต่แปรรูปตั้งแต่รีไซเคิลและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วสหรัฐก็ไปทำกับแบบเนี้ย ในมาเลเซียด้วย
ค่ะ
นะครับคุณณัฐพงศ์คุณนุ่นคิดว่าสหรัฐเนี่ยมีเงินมากพอที่จะไปลงทุนทั้งต้นกลางปลายเหรอ
อืม
ผมคิดว่าเขาก็ต้องเลือกลง
อืม
เอาเฉพาะในสองประเทศนี้ก่อนไทยกับมาเลเซีย
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าเขาจะให้เราเนี่ยเป็นต้นน้ำ
ครับ
มาเลเซียก็อยากเป็นกลางน้ำ
ครับ
ค่ะ
ในแปรรูป สิ่งที่ เราควรจะต้องคิดกันต่อไปก็คือว่า คำว่าแร่หายากเนี่ยในตัวมันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หายาก
อืม
แต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน
อืม
ทำไมมันชื่อ rare earth earth ก็มาจากดินหินทราย
ดิน
ค่ะ
ภูเขาป่าไม้มันอยู่ทุกที่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วสมมุติถ้าเรามีพอมีนะมันมากพอสำหรับการลงทุนหรือไม่
อืม
นะครับอันนี้สิ่งที่ความยากของมันก็คือ หนึ่ง ใช้เงินลงทุนสูง สูงมาก
ครับ
ค่ะ
สองมีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเยอะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องที่เรื่องนี้จะต้องคิดกันให้ดีๆ